สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผสมสบู่สูตรลับให้ดูนะคะ นี่เป็นขวดเก่าที่มีอยู่แล้ว ในหนึ่งกล่องก็จะมีสองชิ้นค่ะ เป็นสบู่หนึ่งขวด สบู่หนึ่งขวดนะคะ แล้วก็เอเซนส์หนึ่งขวด การผสมปกติแล้วลูกค้าที่ได้ไปจะไม่ได้แบ่งไม่ได้แยกไม่ได้แยกออก แต่ว่าของนุ่นจะแยกออกเป็นอีกหนึ่งขวด เพื่อที่สบู่ที่เหลือจะสามารถผสมกับเอเซนส์ได้อีกครึ่งขวดค่ะ ไม่ออก ไม่ออก <laughs> ทำยังไงจะออก <laughs> หวยหก
เออตามมักตามมักตอนเทไล่กินตั้งแบบนี้เดี๋ยวดีเลย
ใช่ไหม
อืม
ก็พยายามแบ่ง แบ่งให้เหลือแค่ครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไว้ผสมกับเอเซนส์ครึ่งขวดที่เหลือ สามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อแบ่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาเอเซนส์ที่มาในกล่องกับสบู่ ก็คือผสมผสมไปในขวดไปในขวดนี้เลย แล้วก็เขย่าเขย่าเอเซนส์ที่เหลือก็จะสามารถผสมกับสบู่ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งได้ใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือเป็นอีกหนึ่งเซตที่สามารถใช้ได้อีกหนึ่งรอบ ส่วนตัวนี้เราก็เขย่าเขย่าใช้ได้เลยค่ะ ได้แล้วสบู่สูตรลับหนึ่งขวด